ที่นี่คือบ้าน ที่เต็มไปด้วยโอกาส คือต้นกล้าแห่งการเรียนรู้ ที่พร้อมเติบโตอย่างเข้มแข็ง และคือจุดเริ่มต้น ของความสำเร็จ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ตราประจำโรงเรียน คบเพลิงเปล่งประกายรัศมีอยู่เหนืออักษรย่อโรงเรียน ล้อมรอบด้วยปรัชญา สีประจำโรงเรียน น้ำเงิน เหลือง สีน้ำเงินหมายถึง การอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข สีเหลืองหมายถึง แสงสว่างแห่งปัญญา ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก วิสัยทัศน์ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างโอกาส สร้างปัญญา สร้างคุณค่า พัฒนาทักษะแห่งอนาคต มุ่งพัฒนาสู่ Top 3 in บุรีรัมย์และมาตรฐานสากล โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม มีรูปแบบการรับนักเรียน เป็นแบบสหศึกษา มีการพัฒนาและจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 160 คน มีนักเรียนรวม 2,728 คน ปัจจุบันมีดร.สมิงไพร สุนทวงศ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม และคณะผู้บริหารดังนี้ นายโชคทวี ชาญชาติ รองผู้อำนวยการกลุ่มงบประมาณ นางสาวพิรุณ คะกะเนปะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสุจินดา เอี่ยมสิริ รองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ นางสาวขวัญศิริ กะสินรำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และครูปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม มีแผนการเรียนที่หลากหลาย ประกอบด้วย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 1. ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิฟเต็ด 2. ห้องเรียนทั่วไป ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 1. แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ 2. แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษา 3. แผนการเรียนธุรกิจ 4. แผนการเรียนสังคม ภาษาอังกฤษ 5. แผนการเรียนสังคม ภาษาญี่ปุ่น 6. แผนการเรียนสังคม ภาษาจีน
叫什么名字？你叫什么名字？我叫金美娜。我叫金美娜。
7. แผนการเรียนศิลปะ ดนตรี กีฬา 8. แผนการเรียนสังคม ภาษาเกาหลี
나무가 많아서 자주 와요.
ผลจากการบริหารงานและได้รับความร่วมมือในทุกภาคส่วน ทำให้นักเรียนมีความรู้ และทักษะที่เข้มแข็ง มีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดในทุกมิติ และพร้อมก้าวไปสู่โลกอนาคตได้อย่างมั่นใจ